เป็นจั่งใดแม่
มันสิล้ม กูบอกว่ามันสิล้มใส่ไฟ
ฝนกะตกบัดนี้ บรรยากาศก็ดีดี คือส้มแข้วบัดนี้ มันบ่มีคนอยู่เฮือน อยู่ผู้เดียวก็ส้มแข้วผู้เดียวนี่ล่ะ โอ้ย สิบ่แม่นติดแล้วบ่นอ เหล้านี่นอ ขนคิงลุกยาวๆ เลยว่ะ อากาศก็หนาวๆ จั่งซี้ เป๊กเข้าไปนี่ ขนคิงลุกบาบบาบบาบ ออกฮ้อนยาวๆ จะแม่นมันมีแฮงเว้ย บ่มีไผมาเด้อ กินผู้เดียวเบิ่ง อากาศก็เย็นๆ บัดนี้ เข้ากันแฮง ไล่เลือดไล่ลม จะแม่นมันแซ่บคักแซ่บแน่ อีแม่ดังไฟกองบักใหญ่คือเป็นตาอุ่นแท้วะ ห่วย เป๊กอีกจักเป๊กหนึ่งจะไปนั่งผิงไฟกับลาวก่อนนะ กองบักใหญ่หนึ่งเว้ย ดังไฟกองบักใหญ่หนึ่ง เป๊กเป๊กก่อน เป๊กก่อน ยังสิย่างไปหาลาว เอ้ย ไปผิงไฟนำอีแม่ก่อนบาดนี้ ห่วย มันคือเซ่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 อย่างนี้เนาะ บาดนี้เนาะ
โอ้ย ฝนตกแหม หนาว ดังไฟผิงก่อน โอ้ย ฝนกะตกดีพะโล้ได้มื้อนี้นั่น ฮะ อันอีลูกข่อยน่ะมันไปไสนอ ลูกกูนั่นนอ มื้อนี้นอ อีลำไยนั่นแหม มื้อนี้ ลำไยนั่นนะ เอ้า เอ้า
โอ้ โอ้ย แม่ผิงไฟพอดีบ่ จะคือดังกองใหญ่แท้บาดนี้
มาไง มึงอย่ามานี่ได มึงอย่าล้มใส่กองไฟกูไดนี่
เอาบ่
โอ้ โอ้ มึงได มึงเต้นกูไดนี่ สิเบรกไว้นี่
โอ้
โอ้ย
โอ้ย ฝนตกก็หนาวนะแม่เนาะ
มึงจะมาขึ้นสิตายแท้ มึงเป็นหยังแบบนี้
นี่เด้
มึงไปลักกินอยู่ไสล่ะ
กูแล้วตารางเฮือนข่อย
มึงก็มาเอิ้นกูพ่อแม่เลยเนาะ
นี่เด้ ยังอยู่ ยังอยู่
โอ้ย อันนี้จังได๋จะบ่ฮู้เอิ้นแม่กินจะมา กูสิถีบไปอีกจังได๋
แก้หนาว แก้หนาว เอาจักเป๊ก จักเป๊ก โอ้ย พอดีเลย
มันสิล้ม
บ่ โอ้ย พอดีเลย กำลังหนาวๆ นะแม่เนาะ
โอ้ย มึงล้มลงนี่แม่นบ่มีผู้ใดว่า ได้เขาจีเลยได้นี่ โอ้
โอ้ โอ้ ไอ้อีกกาแฟ อีกกาแฟไป เป็นจังได๋แม่
โอ้ย มันสิล้ม กูบอกว่ามันสิล้มใส่ไฟ
โอ้ย คนเมาเนาะ ยายเอ้ย
กูบ่อยากกินมึงนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้กูกินเหล้าบ่
เอ้ยเนาะ ก็เลยสิบ่แซ่บดอก มาเตะกันนี่แม่
ว่าคันกูบ่ถีบออกนี่ คุบไฟนี่เฮ็ดจังได๋เหรอ
ก็
โอ้ย อีอันนี้แม่ โอ้ย อีอันนี้ จังได๋จังสิมาเมาเหล้าคุบไฟนี่แหม คันว่าคาตีนกูว่าคันนี่จะผัวเลยล่ะมึงนี่ เฮ้ย ก็หมุนเด้